สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับ
ในกระบวนการจัดการศึกษาปัจจุบันเนี่ยเราต้องเน้นไปที่เรื่องของคุณภาพการศึกษา ซึ่ง Best Practice จะมีอยู่ในหลายโรงเรียนและก็ในหลายพื้นที่ของประเทศ
การส่งเสริมความเป็นเลิศทางการศึกษาคืออีกหนึ่งแนวทางในการพัฒนาการศึกษาของไทย ที่ได้ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึงในแผนการศึกษาแห่งชาติฉบับล่าสุด ซึ่งจะเริ่มใช้ในปีหน้า ทำไมต้องมีการส่งเสริมความเป็นเลิศทางการศึกษา วันนี้ Five Focus เรามีคำตอบค่ะ
คำว่า best practice หมายถึงวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพสูง ผมขออนุญาตยกตัวอย่างโรงเรียนประเภทแรกคือโรงเรียนที่เป็นการศึกษาเฉพาะ เรื่องหรือเฉพาะทางก็คือโรงเรียนมัธยมสังคีต ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ทั้งโรงเรียนมีการเรียนการสอนด้าน ศิลปะการแสดงดนตรีนาฏศิลป์ไทยนาฏศิลป์สากล
โรงเรียนมัธยมสังคีตวิทยากรุงเทพมหานคร เป็นโรงเรียนมีวัตถุประสงค์พิเศษทางด้านดนตรีนะคะ ซึ่งในพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะ ที่ทรงให้ส่งเสริมฟื้นฟูอนุรักษ์ดนตรีไทย ดนตรีสากล ควบคู่ไปกับการเรียนการสอนสายสามัญค่ะ จุดเด่นเลยก็คือว่าโรงเรียนจะต้องสร้างเด็กให้มีความเป็นเลิศทางด้านดนตรีค่ะ ทุกคนที่มาเรียนโรงเรียนสังคีตจะต้องได้เรียนวิชาดนตรีนะคะ นอกจากที่จะเรียนในหลักสูตรแกนกลางแล้ว จะต้องเรียนในรายวิชาเพิ่มเติม อย่างเช่นม.ต้นจะต้องเรียนดนตรีต่อสัปดาห์ไม่น้อยกว่า เก้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ส่วนม.ปลายนะคะ ถ้าเลือกแผนศิลป์ดนตรีก็จะสามารถเรียนวิชาดนตรีทั้งหมดไม่ต่ำกว่า สิบสี่ คาบต่อสัปดาห์ เพราะฉะนั้นนี่คือจุดเด่นของ โรงเรียนมัธยมสังคีต นอกจากจะได้เรียนสายสามัญแล้วนะคะ ทุกคนจะได้เรียนดนตรีเพื่ออนุรักษ์ดนตรีไทย สมกับว่าโรงเรียนได้ส่งเสริมฟื้นฟูอนุรักษ์ดนตรีไทย ดนตรีสากลนะคะ
โดยนอกเหนือจากโรงเรียนการศึกษาพิเศษที่ส่งเสริมความเป็นเลิศทางการศึกษาเฉพาะด้านแล้ว ในรั้วของโรงเรียนหรือสถาบันการศึกษาภายใต้สังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ก็ได้นำแนวทางในการส่งเสริมความเป็นเลิศทางการศึกษาเข้ามาปรับใช้กับการเรียนการสอนในระดับปกติอีกด้วย
โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษามีกระบวนการส่งเสริมนักเรียนใน ทุกๆด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสามารถเรื่องของการพูดการเขียน แล้วก็หลักไวยากรณ์นะครับ เพราะว่านักเรียนเตรียมอุดมศึกษานั้นเป็นนักเรียนที่ มีการพัฒนาตัวเองอยู่สม่ำเสมอตามศักยภาพของเขานะครับ โรงเรียนเตรียมอุดมจัดกระบวนการเช่น เรามีกิจกรรมชมรมทางด้านภาษา เรื่องของการสปีดนะครับ และอีกที่สำคัญก็คือการทดสอบ ภาษาว่าระดับความรู้ความสามารถของภาษาของตัวเองมีอยู่ในระดับใดนะครับ แม้แต่สอบกลางภาคเราก็จะมีทั้งการเขียนการพูดการฟังนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเรามีครูภาษาจากต่างประเทศมาช่วยส่งเสริมสนับสนุนการสอนให้นักเรียนมีการพัฒนาอยู่สม่ำเสมอ นะครับ และอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือการแลกเปลี่ยนกับต่างประเทศ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษามีเครือข่ายทั่วโลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษอเมริกา ออสเตรเลีย สิงคโปร์ มหาลัยชั้นนำของแต่ละประเทศ นอกเหนือจากภาษาอังกฤษแล้ว เรามีภาษาอีก ห้า ภาษาที่เสริมสมรรถนะนักเรียนก็คือภาษาฝรั่งเศส เยอรมัน สเปน ญี่ปุ่น นะแล้วก็ภาษาจีนนะครับ เพื่อให้นักเรียนได้มีทักษะ เพื่อที่จะใช้ไปไม่ว่าจะเป็นการเรียนต่อในระดับมหาลัยหรือระดับ มหาลัยชั้นนำของต่างประเทศ
โดยระบบการศึกษาก็จำเป็นจะต้องมีการ เปิดหลักสูตรสำหรับดูแลเด็กเหล่านี้ เปิดโรงเรียนเฉพาะทางที่จะดูแลเด็กเหล่านี้ แล้วก็ผู้ปกครองสังคมเองก็จะต้องเข้ามามีส่วนช่วยในการสร้างโอกาสให้กับเด็ก การดูแลเด็กกลุ่มนี้ถือว่าเป็นกลุ่มที่มีความสำคัญมาก เพราะว่าในอนาคตคนเหล่านี้ก็จะเป็นกลุ่มคนที่จะไปเป็นบุคคลระดับนำของสังคมในด้านต่างๆ จะต้องพยายามสร้างโอกาสให้กับเด็กเหล่านี้ในการที่จะได้เรียนรู้ในระดับสูงขึ้นแล้วกลับมาเป็นผู้นำในภาคส่วนต่างๆต่อไปในอนาคตครับ
กล่าวได้ว่าการส่งเสริมความเป็นเลิศทางการศึกษาไม่ได้เป็นการตอบโจทย์ในด้านการส่งเสริมความสำเร็จทางการศึกษาเพียงอย่างเดียว แต่เป็นการส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาศักยภาพของเด็กๆอย่างเต็มความสามารถนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันและรายการมองมุมใหม่ Five Focus ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ